น้องแม่น้อยกลับไปบูชาผ้ากฐินมาแล้วนะคะสองชุดนะคะ ชุดกลางกับชุดเล็กนะคะ ทั้งพี่น้องแฟนคลับและก็ตัวแม่น้อยนะคะ เป็นสองชุดก็จะให้แม่พินถวายชุดหนึ่งแม่น้อยแพะถวายชุดหนึ่งเราทำสองชุดนะคะ เป็นชุดกลางกับชุดเล็กนะคะ นี่คือเงินที่พี่น้องฝากมานะคะ ตอนนี้ก็รอนะคะ รอว่า พิธีการจะเริ่มตอนนี้เป็นช่วงกินข้าวกินน้ำก่อนนะคะ อันนี้ให้แม่พินถวายซอย ว่ากินเอาสิ้น
เดี๋ยวครับ
เอากินให้พี่น้องเบิ้งแน่เนี่ย ไทยบ้านเฮ้าน่ะเนี่ยไทยศรีสะเกษ เขตอีสานใต้
เกือบเป็นเบา
อันนี้ไทยเออ เกิดเป็นบ่าวกำลังสิเป็นบ่าวบ่าวน้อยบ่าวน้อยเป็นนา ตอนนี้เขาก็อยู่ในขั้นตอนที่ว่าอัน เพิ่นให้ไปบูชา แบบบูชากองกฐินนะคะก็ เพราะว่าตอนนี้พระเพิ่นฉันข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วแต่ขึ้นไปพักผ่อนแป๊บนึงนะคะ อีกครึ่งชั่วโมงเพิ่นจะสิลงมาให้พิธีเพราะว่ามันหนาวแห้งนะคะข้างนอกหนาวอย่างมากเลยหิมะตกน้ำนะคะ ดูบรรยากาศเลยนะคะ แซ่บหลายติแซ่บแล้วก็มาม่าเซเว่นอีเลฟเว่นจิล่ะ
เว้ย เมือง
<laughs> อันกินอิ่มแล้วก็ว่าเขาได้นะ อิ่มรอบแรกแล้วอิ่มรอบสองตามมา
หาแมว
บรรยากาศนะคะโดยรอบ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศนะคะ บรรยากาศค่ะ มีลูกชิ้นย่าง มีตำบักหุ่ง มีสุยางสุแนวนะคะ แต่ว่าหิมะตกแล้วค่ะ กรุณาดูหิมะนะคะ ตอนนี้พระสงฆ์เพิ่นก็ขึ้นไปพักผ่อนก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงมารับผ้ากฐินนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวอีหลีนะคะ หิมะยังตกอยู่ น่าจะติดลบละมั้งตอนนี้ เนาะไปตัดติดลบอยู่เลยเนาะ เอาซิให้พี่น้องเบิ่งแน่ แต่มงเฮาไปไหนซิให้พี่น้องเฮาเบิ่งแน่
โอ้โหแซ่บ
อย่าเบิ่งเจะขอไปเบิ่งใน YouTube เด้อ
โอ้โห
แซ่บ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 สุอยางสุแนว แกงกับพี่แนวแซ่บแซ่บ
ไปให้เราบอก
ไทยแล้วอัน แกงสอันแกงไตปลาไอ้แกงยังก็อัน แกงสมมอนแซ่บแซ่บได้ซิมอยู่ แต่มันหลายแนวเนาะ น้ำปลาแดกพระเจ้าอันเด็ดขาดขนาด ของสารคามเหมือนตัวนี้
อืม
ปลาร้าปลาร้าแซ่บอินเตอร์เพิ่นเด้อ
อินเตอร์สารคาม
สารคาม
เปิดให้นะ
หมูกับเนื้อหมดแล้วย่างมือ <laughs> เป็นไงน้อง เอายังอีก
คือก่อน
<laughs> ขึ้นก่อน บรรยากาศข้างในนะคะ บรรยากาศข้างในอิ่มไป อันนั้นแซ่บแซ่บต้มเส้นแกงเส้นเมืองอุดร
น้ำมีน้ำบ่
อาหารฮ้อนๆทั้งพุ่นนะคะก๋วยเตี๋ยวแกงเส้น ข้าวปุ้น กระเพาะปลา เยอะแยะค่ะ
ใครอยากกินน้ำหนาวมานี่เด้อ
ตอนนี้รอพระนะคะ รอพระก่อน มีลอยกระทงแต่ว่าหิมะแล้วหิมะมาแล้วเราจะลอยไหนล่ะกระทง
รู้
โอ้แต่ร่มเบอร์แน่ร่มนะคะแต่ร่มกับพัดเต้นอยู่ เราบูชาแล้วลงไปลอยเลยหรือว่ารอพิธีก่อนหรือว่ายังไง ถ้าเราลอยแล้วแต่ ไปไหมเรา ไปลอยกระทงไหมลอยกระทงในหิมะไหม
บอกไม่รู้โหล
ใจไม่สู้หรอแก
มันหนาว
เดี๋ยวรอเวลาก่อนนะคะ